そうか。術式展開。破壊策。
На чек. You have so money, love dick, я shiny. Пару лямов money on my neck, gold money, rain.
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับเจ้าน้อยคนเดิมนะครับก็มาอยู่ใน PROJECT BAKI กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนทำสไตล์เอ่ออิเมอิคอสมอส เป็นอุลตร้าแมนเลยสัตว์ ก็มาเริ่มที่ quest แรกนะครับ ผมยังไม่พาไปที่ตัวละครนะก็ไป quest แรกก่อนแล้วกันเพราะแม่ง quest เยอะมากไอ้เหี้ย ถ้าสไตล์มันโคตรกากเลยเอาง่ายๆดูดูสไตล์มันก่อนแล้วกันเลยเนาะ ไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีเรียงคิวเหี้ยนั้นไม่มีสครงสคริปต์ <laughs> ด้นสดไอ้เหี้ย ถ้าวิ่งจะแปลกๆแล้วนะครับสไตล์นี้ก็เป็นสไตล์เออเขาเรียกสไตล์อะไรวะ เออ Brazilian Jiu-Jitsu เออใช่ ท่าจับนั่นเอง มีทั้งหมดห้า skill นะครับท่าแรกนะครับเป็น reaction time เอาไว้หลบนะท่านี้ ถ้า lag ไงขออภัยด้วยครับความกากครับผมใช้เอ่อท่าไอใช้ระบบ stream ใช้เอ่ออัดคลิปไอสัตว์ ก็จะมีห้า combo แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่าต่อ ท่าสองนะครับเป็น Evasive Fury นะครับ Fury พูดผิด ก็จะเป็นท่าต่อยรัวๆใส่นะครับ แต่เป็นสไตล์ที่วิ่งเหมือนจะวิ่งตามใส่ศัตรูไวสุดแล้วนะจากที่ดูมันวิ่งแก็บได้เลย คือแม่งมันเร็วนะเอาจริง แต่ให้ถามว่า damage แรงไหมสำหรับผมไม่ค่อยเท่าไหร่วะ up down down left right right ต่อไปนะครับเป็นท่า C นะครับเป็นโซนนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วิแล้วนั่นแหละ เป็นท่าเคาน์เตอร์หรือ หรือเปล่าวะเป็นท่าเตะตัดขานะครับ แล้วก็ จับล็อก ไม่มี damage นะครับ เพื่อเพื่ออะไร เพื่ออะไรใส่มาทำไมแอดมิน ท่าสอง ท่าสองนี่เหมือนจะเป็นแค่บาร์แลตเฉยๆท่าสามนี่ก็คือเอาไว้โฟกัสแบบ อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจ Intervental when opponent is focused on their attack Cosmo Ultimate Attack เป็นท่าไม่ตายจริงในโซนเนี่ย โซนไม่โคตรนานเลย ต่อไปท่าสี่นะครับ ชื่อว่า Leg Drop Counter นะครับน่าจะเป็นท่าตัดขาผมจำไม่ผิด ตัดขาแล้วต่อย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 ทุบหัว ผมเกลียดระบบเกมตรงนี้มัน มันลุกเร็วไปเอาจริงๆนะ บาลง balance ไม่เคยมีแบบเพี้ยนี่ ต่อไปครับท่าสุดท้ายครับชื่อว่า Python Hall นะครับเป็นท่าไม่ตายนะครับ ก็ไม่มีโหมดหรืออะไรนะครับก็สไตล์นี้ก็อะไรครับโคตรเหี้ยเลย อาจจะมี วี สอง ก็ได้ใครจะไปรู้ โซน สไตล์เหี้ยนี่มันทำให้ตก map ครับนั่นแหละครับข้อเสีย ถ้าบีจับล็อกคอ Python Hall ครับนี่ครับ damage โคตรขี้หมาอะไรที่ แล้วเสียงโดน hitbox แบบ ส้นตีนอะไรง่ายเออ ก็มาดูที่ quest แรกนะครับให้เรามาที่เจ้าโดมนี่นะครับแล้วก็ต้องมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ใน quest แรกนะครับเราต้องฆ่า คนในนี้นะครับใครก็ได้นะครับห้าสิบคนนะครับคนเดิมก็ได้ แต่ห้ามออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับมันไม่งั้นมันจะไม่ save นะครับต้องไปเริ่มใหม่นั่นเอง นี่นะครับฆ่าตรงนี้เลยห้าสิบครั้ง มันจะขึ้นว่า มอมออะไรสักอย่างกูลืมแล้วเออมันจะขึ้นมอมอ ต้องการอีกประมาณนั้นเออก็ต่อไปครับ quest ที่สองครับ มีตัวแม่งขี้เกียจนั่นนี่ ก็มาดูที่ quest ที่สองครับมา ไปฆ่า Shadow Yujiro ครับ Shadow Yujiro ก็จะอยู่ตรง นี่ตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้แหละตรงบากิอยู่ใครก็รู้แล้ว นี่เดินไปตรงนี้ นี่เลี้ยวขวา ยูจิโร่ก็จะอยู่ตรงนี้อ่าผมจำไม่ผิดแล้วนะ ก็สไตล์นี้นะครับต้องเวลประมาณ น่าจะเจ็ดร้อยแหละจากที่ผมดูนะ รีแม่งเลยเดินไกล นี่แหละมันน่ารำคาญเลยจุด warp มันต่อไปนะครับหลังจากที่เราฆ่า Shadow Yujiro ได้นะครับเอาสไตล์อะไรตีก็ได้นะครับทั้งสอง quest เมื่อกี้ แล้วแต่คุณจะใช้เลยสไตล์ไหน damage ดีหรือว่าลงไอ้ Shadow ก็ใช้นั้นเลย แนะนำก็โบลี่อ่ะ ต่อไปนะครับไม่ฆ่าคนมีสไตล์แบทแมนครับสิบห้าคนนะคนเดิมได้นะครับก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบห้าเลยประมาณนี้อ่ะประมาณนั้นก็มันก็จะขึ้นบอกคุณแข็งแกร่งอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ ต่อไปนะครับใน quest ที่สี่ครับถ้าผมพูดเร็วไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นั่นแหละครับอืม ไม่มีเวลาครับอยากเล่นแบบอื่นแล้วเบื่อ มันอัปเดตมาอัปเดตน้อยมากเลยและสไตล์มันไม่ใช่สไตล์ที่มันแบบถูกใจเลยโอ้โห มันหวังมานานนะเว้ยว่าสไตล์นี้มันจะโหดไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ ดูอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเรามาเน้นวิ่งกับ เอ็ม วัน อะเอาง่ายๆสไตล์เนี้ย เออ ลืมละเออไปที่ทันดรานะครับก็ไอ ภูเขาหิมะแหละแล้วก็ไปลง raid raid ตีบอสคุกไอพวกบอสคุกทั้งหลายอ่ะ ไอบอสคุกจากคุกแต่ละประเทศอ่ะเออไอพวกโหดๆ ที่มันมาญี่ปุ่นเออถ้าใครดูบากีก็นั่นแหละรู้เรื่อง กระเบื้องร้าว กระโดดขึ้น รำคาญท่าวิ่งชิบหายเลย เป็นสไตล์ที่วิ่งไวนะครับแต่รู้สึกว่าเรื่อง skill กับเรื่อง damage เนี่ยมันแบบโคตรขี้หมา ก็เดินตรงไปนะครับที่ทันดรานะครับ นู่นข้างบนสุด ขึ้นมาเลยครับ รอแป๊บยืน เอฟ เค นี่ครับกระโดดขึ้นมา ขึ้นทันดราไป ก็ให้เราเจอกับบอสโตเรียนนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ละกันว่าเป็นบอสตัวไหน นี่นะครับก็ขึ้นไปที่ โอ้ยเฮ้ยตกไอสัตว์เอ้ย เห็นเกมเฮี้ยนี่ตรงนี้แหละครับทุกคนเฮีย ก็ถ้าอยู่ในหิมะนานก็หิมะกัด นี่นะครับก็นี่นะครับก็นี่ตรงนี้เลยก็คุยกับเจ้าตัวนี้ก็ให้มันกดเย็ดเย็ดเย็ดแล้วก็เนี่ยรอวงนี้ หลังจากที่ฆ่าบอสโดเรียนเสร็จนะครับให้มาตรงนี้เลยครับฝั่งขวา ไปฝั่งซ้ายดิผิด ลงมาฝั่งนี้ ตรงถ้ำหิมะเก่าที่ที่มันมีไอ้ปัญญาอ่อนยืนอยู่ให้ถือคบไฟแล้วก็เอาสไตล์เหี้ยอะไรสักอย่างสไตล์แบบหายากๆนี่นะครับ ก็มันจะบอกว่าบล็อกนี้กำลังปิดอยู่ก็ให้กดเบรกเลยครับนี่ก็ให้เอาน้ำกล้องนี้นะครับ ไปให้เจ้าคอสโมนั่นเองก็เราก็จะได้มัน หลังจากที่เราทำ quest ที่ห้านะครับ เป็นเก็บกล้องเมื่อกี้นะครับ ให้ไปคุยกับโคสโมนะครับ แต่มันจะบอกให้เรารอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ให้คุยกับมันใหม่ก็คือ tomorrow นั่นเอง จะบอก tomorrow เรื่อยๆ แล้วคุยพยายามกลับไปคุยกับมันเรื่อยๆ แล้วแต่เราจะเล่น แต่อย่าตายนะครับ ไม่งั้นมันจะรีใหม่ นั่นแหละ อย่าตายเด็ดขาด แนะนำให้เล่นเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวมานะครับ ขอตัดแป๊บหนึ่ง เอาละครับ เราก็จะไปหาคอสโมนะครับ มันอยู่ที่ Little Kumalasho นะครับ นั่นแหละครับ สไตล์ที่นี่มันยัง bug อยู่ครับ ถ้าไปอยู่กับขอบ map หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตกนะครับ นั่นแหละครับ ถ้ามึงไปลงบอสแล้วก็คือทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ คือตีบอสไม่ได้ นั่นแหละครับ สไตล์เหี้ยมากๆ แล้วก็ตรงไปที่ Little Kumalasho นะครับ เจ้าคอสโมจะอยู่ที่ร้านเอ่ออาหารบราซิล ไม่ก็อาหารจีนนี่แหละผมไม่แน่ใจ ก็ตรงไปได้เลย speed สอง ทำ speed สองแล้วก็ดูเลยว่าแม่งคลิปเอื่อยมากเลยคนดูจะบอก ต้องขออภัยนะครับ ผมตัดอะไรไม่ค่อยได้ คอมแม่งกากมาก แม่งทำสไตล์เสร็จไม่มียศมาให้ คือแบบไอ้เหี้ยเพื่ออะไรวะไอ้สัตว์ เห็นไหมกูนั่งทำตั้งนานไม่มียศให้ไอ้สัตว์ แล้วมึงส่งตัวอย่างมาใน sneak peek ก็มียศไอ้เหี้ย เกมกระโปง หรือว่ามันคือยศอาบูดาบีวะ งงใช่ไหม ก็ตรงไปครับ มันจะไม่มี relic หรืออะไรที่มันเพิ่มความเร็วมากกว่านี้ไหมครับปุ๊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 บเนี่ยวิ่งเร็วๆหน่อยไม่ไม่ใช่แบบสไตล์เออ แล้วแม่งมีเปิดโหมดให้มันแบบ อืม อ่ะ Fisherman คาราเต้ยังทำได้เหรอ เพื่ออะไรจะเปลี่ยนเป็น PROJECT BAKI เพื่ออะไรนะ เดี๋ยวเขากระบาลเลย ดานเต้ยังสามารถซื้อได้นะครับ แต่สไตล์มันทำไม่ได้แล้วเห็นเขาบอกกันนะ ก็ลงมาเลย นี่ ร้านบราซิเลียนตรงป้ายแดง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เสียดายโบลี่ที่ไม่ได้ทำเสียดายมากเลย ไปจ้างเขาเขาก็ไม่รับ เหลือเวลาอยู่สี่วันสุดท้ายไปจ้างเขาไอ้เหี้ย มันโคตรเหี้ยเลย สำหรับใครที่สนใจไปฟาร์ม All Star นะครับก็ทักพี่มาได้นะครับ นะครับตอนนี้พี่รับอยู่นะครับ รับแบก raid ด้วยนะ ผมก็ไม่เล่นแบบแนวต่อสู้เป็นหลักหรอกปกติผมเล่นแต่ Tower Defense ช่วงนี้ ขี้เกียจนั่งเล่นแบบยาวๆนั่งเล่นยาวๆแล้วมันง่วงไม่รู้เป็นที่อะไร ใครเป็นบ้าง เนี่ยพวก เอ เอฟ เค ยาวๆป้ายแดงร้านไหนวะกูลืมละ นี่นี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะอยู่ข้างๆมาคิม่าครับก็เลี้ยวขวาเข้าไปในนี้ นี่นะครับก็เราก็จะได้บราซิเลียนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่เราได้ตอนนี้เราก็ยี่สิบนาทีใช่ไหมครับมันก็จะบอกให้เราเนี่ยมันบอกว่ามันหิวแล้วเราก็ต้องกลับไปที่โลกหนึ่ง เออนั่นแหละกูมาทำเหี้ยอะไรเมืองสามเหี้ยเพื่ออะไรเกม มึงให้กูเดินโคตรไกลเหี้ยแล้วแม่งฮอทดอกมันอยู่เมืองหนึ่ง เออ เพื่อ <laughs> ถ้าแตกก็หกร้อยนะครับเฉพาะ เอ จี นะครับเป็นความเร็วอย่างสไตล์ที่เหลือเป็นสองร้อยหมดเลย ก็ไม่ค่อยดีมากสำหรับผม ตรงไป อืม ก็ฮอทดอกตรงแรกๆนะครับก็ซื้อมาให้คอสโมนะครับคอสโมมันก็จะให้เราไปทำ quest ที่ แปดนะครับให้ไปเล่นฟุตบอลเองใครที่ยังไม่รู้ฟุตบอลนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวกลับไปที่เมืองหนึ่งก่อน ก็หลังจากที่เราซื้อฮอทดอกตรงนู้น แถวนี้แหละเออประมาณนี้ฮอทดอกผมก็ลืมแล้ว ก็ซื้อไปให้มันปุ๊บมันก็จะให้เราไปเตะบอลใช่ไหมก็ตรงนี้ ทางไปบากีอะไร เราไว้แดดได้นี่เอง <laughs> ไม่ได้เอาไว้หลบเลย ไม่เอาไว้แดดแบบพุ่งใส่ศัตรูเออว่าดี แต่ไงไปเจอสไตล์แบบ burst damage หนักๆก็ไม่เหลืออะไรแค่โบลี่ กี่คนก็ได้นะครับเตะบอลครับคนเดียวก็ได้นะพาเพื่อนมีคนนึงแล้วก็ยืน คนละฝั่ง ก็เตะบอลให้ชนะครับ หลังจากนั้นครับก็ไปคุยกับโคสโมครับอืม คุยกับโคสโมเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าอืมมึงดีมากเลยนายช่วยเอาดอกไม้ไปให้ทีโอให้ฉันหน่อยสิ ให้รีตัวนะครับ ไปหาคอสโมแล้วไปเอาดอกไม้กับมันนั่นแหละอยู่ที่เมืองสาม ไปที่เมืองซอง ไปหาเจ้าทีโอที่อยู่เมืองก็อตแฮมนะครับ สไตล์มูนไนท์มันไม่เคย drop เลยนะเวลา พี วี พี จริงๆนะทุกคน แม่งเป็นสไตล์ที่แบบ โคตรทุเรศอะตั้งแต่ผมเจอมาตั้งแต่เห็นคนดูแม่งเล่นแบบตอนแข่งทัวร์นาเมนต์ก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำ ใน stream ไอ้เหี้ยแม่งสไตล์มันทุเรศมากเลยเหี้ย ถึกชิบหาย แม่งแทบ skill มันตีช้ามากเลยนะสำหรับผมมูนไนท์อะแต่แม่งมันถึกไอ้เหี้ยถึกแบบแปลกๆอะเหี้ยแบบชุดสูทเหมือนเป็นอมตะไม่ง่าย ทางนี้ถูกปะวะผมมาถูกทางปะวะทางนี้ดิต้องไปทางนี้ ก็มาทางนี้นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจสามตัวนี้ครับแก๊งสามชาติเออเดินผ่านเลย ก็ช่วงนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่มีสุข <laughs> ไม่มีสุขคือเหี้ยอะไรวะมีสุขไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับก็ขอบคุณขอบใจทุกคนที่ติดตามมาตลอดหลายปีนะครับก็บางคนก็เพิ่งมาติดตามบ้างก็ไม่เป็นไรครับผมก็พยายามจะพยายามลงคลิปให้แล้วกัน แต่ก็ ช่วงนี้จะแบบ drop ๆไปบ้างเพราะผมแบบนั่นแหละไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ผมเบื่อ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันมองให้เราขึ้นบันไดตรงนี้นะผมจะไม่ผิด ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้แหละ อ่ะไม่ใช่เหรอวะ ตรงไหนวะ อ๋อนี่เหรอ นี่ครับ <laughs> PROJECT BAKI มันกระโดดได้ครั้งเดียวโคตรเซ็ง โอ้ ไล่พวกนี้มันถึกด้วยนะ โอ้เกลียดท่ายืนเกมเฮียนี่ชิบหายเลย โอ้ ใครที่ปีนไปได้นะครับน่ะตีโออยู่ข้างบนนั่นนะ นั่นแหละผมบอกแค่นี้แหละแม่งผมลืมวิธีปีนละ นะมันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ขึ้นไปได้เลยมันก็จะให้ของเรา ไอ้เหี้ยลิงแบ็กแมนในพวกเชียนี่หลังจากให้ดอกไม้ทีโอเสร็จปั๊บ เราก็ต้องไปเจอกับเจ้าเอ่อ ชื่ออะไรวะ อาโกย่าใช่ใช่เจ้า นักฆ่านะครับ ต้องมีเงินสองล้านนะครับในการทำสไตล์นี่คือไม่คุ้มเลยสำหรับผมอันนี้ผมพูดตรงๆมันเป็นสไตล์ที่โคตรเหี้ย นี่นะก็ให้มาคุยกับเจ้านี้ครับจ่ายเงินมาสองล้านแล้วมันจะพาเราไปสู้กับเจ้านี่นะครับ เจ้าอาโกย่า แนะนำให้ใช้สไตล์โบลี่ครับใครมีคือสบายจิว หลังจากที่เราได้นะครับก็จะนี่ครับเป็นสไตล์ขี้หมาแบบนี้นะครับขอไปที่ลากคลิปยาวหน่อยนะครับก็ต้องขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ คลิปในสี่ห้าทุ่มก็ต้องขอไปด้วยนะ <laughs> ก็ต้องพูดแบบนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ามั้ง